วันนี้เรามานำเสนอในเรื่องของไอเทมของ Pro League ล่าสุดที่มีการแข่ง Day วันกับ Day ทู นะครับ มาเรื่องของไอเทมก่อนรองเท้าเกาะนะครับ แล้วก็อ่าโออ่าไกอาสแตนดาร์ดดาบสายฟ้าเกาะ Shield of the Lost แล้วก็ โอดินวิลนะครับในพวกดาบฟงดาบฟ้าเข้ามาประมาณนี้ในนี้รองเท้าอ่ะเพื่อนๆจะสามารถขึ้นรองเท้าอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวตามเกมนะครับ ส่วนในเรื่องของพลังแฝงขนมชั้นนะครับอ่า rune ผมใส่ห้อยมา หนึ่ง เม็ดจะเป็น cri นะครับ ก็จะเป็นเจาะร้อยห้อย cri แค่ชิ้นเดียวประมาณนี้นะครับผม ส่วนหน้าล็อบบี้ตรงนี้นะครับ ผมอยากเล่นเฉยๆเขาก็เลยกดมาจ้า มาเอ่อเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้ carry เขาไม่ได้เลือกมาผมก็พยายามเลือกตัวที่สามารถเล่นในเลนได้ไม่ค่อยแพ้ตัวไหนนะครับ ตรงนี้มันก็เก่งมากนะตอนนี้ Pro League จะไปเล่นในตำแหน่งป่าและ offlane นะครับเท่าที่ผมเห็น สอง วันนี้นะครับ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ คือในหน้าล็อบบี้ผมอาจจะพูดไวแล้วก็ในเรื่องของการแนะนำ rune มันก็พูดไวพอสมควรนะครับก็เอามาในตัวเกมกันดีกว่านะว่ามีอะไรมาบ้างนะที่ผมสนใจนะในการแข่ง Pro League ล่าสุดเดี๋ยวถ้ามีตัวละครที่ผมชอบในคอนเทนต์แล้วมันสามารถเล่นใน rank ได้เอาไป adapt กันอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอามาทำคอนเทนต์นะครับ ก็เป็นทางที่ดีด้วย แล้วก็เอาเป็นเกรียนๆไปด้วยสำหรับช่องจะได้ไม่น่าเบื่อกันไปมากกว่านี้นะครับ <laughs> ก็มียึกยึกตามมียึกตามมูลาด ฝามฝาแล้วขึ้นมาได้บิกเกอร์ไปสำหรับมาจ้าครับ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ็ดลัดรู้สึกว่ามันจะเลเวลสี่เร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับ ทิวสองที่ปรับมาครั้งล่าสุดก็คือ แรงทุก skill แล้วนะ ขนาดตัวร่างที่ไม่มีสีนี้ ก็แรง แรงเลย โดน skill สองเรื่อยๆแรงมากนะ
ที่หลากหลาย ข้าได้เรียนรู้อะไรมาก
พยายามลาดนะครับตรงนี้ ปึ๊บโดดออก โอเค รองเท้าเนี่ยผมต้องบอกว่ามันไม่ตายตัวเพื่อนๆอยากออกรองเท้าเกาะ อ่ากันซีซีหรือว่าอยากได้กันเวทเพิ่มอะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่นะครับ มันออกได้สามรองเท้า หรือแบบวอลบูทอันนี้แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะชอบแล้วก็ในเกมเกมนั้นให้มัน
ข้าจะยืนหยัดในสิ่งที่ข้าเลือกไม่ว่าจะต้องแลกด้วย
สัมพันธ์กันด้วยนะครับ
ดาบแห่งแสงโจมตี
หรือ มีมาจ้าหาเลเวลสี่ครับ อ้าวแล้วเราลาได้ด้วยไม่มี flicker ครับ อย่างนี้จบเฮเลย ตอนแรกเขาใช้ flicker กับเราตอนที่มูหลานมาแล้วไงอ่าแล้วเขาก็หาเลเวลสี่ก็คือไม่ได้เต่าไม่ได้ object เลยสำหรับเลนมังกรนะเอ้ยเลน offlane นะครับ
กวาดล้างความ
flicker ที่เราจะ จริงๆเราน่าจะเข้าไปตรงมังกรนะครับแต่ว่า กูจะฆ่าอีเตีย อีเตียนี่ง่ายสุดแล้ว และเข้าฟ้าเลยครับเมื่อกี้เห็นคิวเลนเข้ามาแถวนี้แล้วอยู่นั่นแหละ ไม่ให้ฟ้าครับ วิธีเล่นผมเห็นเขาประมาณแบบใช้ ใช้ร่างมืดกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็จะมี
กับความพิโรธ
สองทีมที่ใช้นะก็จะเป็นมาร์กี้ที่ใช้ด้วยนะครับมาร์กี้จะใช้มาร์กี้ใช้เนี่ยเป็นพลังแฝงดาบปักเออมันก็แล้วแต่ ดาบแล้วแต่โค้ดนะเขานะครับ
อย่าได้คิดจะลองดี
และ skill หนึ่งวิ่งไล่ซัดมาจ้าต้นเกมแบบนี้ผมขอลองดู
ความเวิ้งว้างเดไร้ซึ่งความกลัว
มีโอกาสที่เขาจะสวนได้ครับ
ความพิโรธแห่งความมืด การกลืนกิน
ผมว่า skill ร่างมืดของเราอ่ะแพ้ระยะถ้ามาจ้าทิ้งระยะการเล่นแบบเชิงเชิงยิงนะครับผมว่าก็อาจจะโดนได้น่าจะประมาณนี้แล้วต้นเกมขอแค่มี ไกอาร์ standard ก่อนเดี๋ยวผมมาลอง test อีกทีนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าเออมาจ้ามันทิ้งระยะได้แล้วก็ยังไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้ชนกับมาจ้าด้วยนะครับ <laughs> หรืออยากเล่นก็คือทำคอนเทนต์เลย แต่จำได้ว่ามันสู้ได้นะแต่ลองมีของนิดนึงนะครับ
จะทำลายทุกสิ่ง
ร่างมืดนี่แหละร่างมืดร่างร่างเทพ อาจจะยากนะครับร่างมืดนี่น่าจะง่ายสุดแล้วได้ object หมดเลยครับแล้วการเวทมาอีกขั้นหนึ่งด้วยกด skill หนึ่งเพื่อวิ่ง มันไปซัด creep จังหวะ auto สวนด้วย skill หนึ่งครับ ทิ้งระยะ เกือบเหมือนกัน เกือบเหมือนกันมาจ้าพยายามเล่นระยะกับผมมากไม่ให้เข้าถึงตัวเลยฮะ เกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกัน แต่มาลองดูว่าไกอาร์ standard ที่โดน nerf แล้วนะฟื้นฟู ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมว่าก็ยังเก่งกับเอ็ดลาร์อยู่เพราะว่าเอาพลังแฝงผมผมเนี่ยเอามาเล่นกับดีโกรสด้วยนะครับมันก็จะรีเลือดแรงขึ้นอีก ก็ซัดเลยครับ skill หนึ่งให้เกินเกินหลอดนิดนึงก็คือให้เกินหลอดมันเราจะได้แบบว่าตีเร็วด้วยนะครับ ตันขอบขอบไม่โดนเลยโอ้โห โอ้ย เริ่มเห็นผลฮะ ไกอา standard ชิ้นเดียวและที่ Pro League ที่เขาเห็นกันนะที่ผมเห็นนะ คือแปลกใจมากสองทีมที่เขาใช้กันจะเป็นดาบสายฟ้านะครับคือปกติลง rank ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่จะเป็นค้อนกับทารอนซะมากกว่าเออ ส่วนเลยครับเอาเราไม่ตายในชุดเดียวก็คือก็คือเหลืองเอง เฮ้ยไกอาสแตนดาร์ดก็คือมาจ้าสู้ไม่ได้แล้วอะเพื่อนๆของจริงเลยนะนี่
ความปรารถนาแห่งความ
ตีป้อมเลยครับไม่สนใจตีป้อมแล้วโมเลนมาผมวิ่งก่อนนะครับ เอวีเอ อยากจะสวนนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งก็คือเราไหวไหวแบบไหวแซ่บอะเดี๋ยวออมเลยพิยดา
สร้างสิ่งใหม่
พิยดา skill สองไปก่อนแล้ว stun โอ้โหไม่ได้ขยับฮะ
นี่ คือช่องว่าง
การมาของไกอาเซนดาชิ้นเดียวทำให้เราชนะมาจ้าแบบชนะขาดครับเพื่อนๆ
กล้าขัดขวางข้า
เวอร์อันนี้เวอร์จัด เผื่อใครแบบเออ เบื่อจะเล่นโมลาดเอามายืนสู้กับมาจ้าและเบื่อฉีโอ้โห ก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีนะแค่ไกอาร์ดาชิ้นเดียวเพื่อนๆและเข้าถึงตัวให้ได้ เข้าถึงตัวให้ได้ขอแค่นั้นพอ skill หนึ่งวิ่งไล่ล่าเลยไอเตียโอ้โหไอเตียเตียหมาตื่นล่วงไปแล้วอุ้ย
คือวัฏจักรนิรันดร์
กดผิดจ้ะ
เชิญหน้า ความ
ผมชอบไปกดโดนแบบ skill แปลงร่างมันอะ
แสงนั่น
โอเค
คือวัฏจักรนิรันดร์
ถามว่าร่างแสงแรงไหม ไม่ได้แย่นะเพื่อนๆไม่ได้แย่ถ้าจะเล่นสายตอนขึ้นบ้านก็ดี นะครับ ต่อมานะครับเขาก็จะขึ้นเป็น Shield of the Lost แต่เนี่ย ทรงทรงเกมตามแล้วผมอาจจะออกเป็น Night Plate และข้ามขั้นไป Diminisher เอ้ย Diminisher ก็ได้นะครับสมมุตินะแต่ผมข้ามเลยนะครับ ข้ามเลยเราข้ามเลย ขึ้นห้อย Night Plate ไว้ก็ได้ครับ
หยุดต่อต้าน
แล้ววิ่งล่าหาหมาจ้าหมาจ้ายืนชมกำแพงดูวิวข้างนอกอยู่ใต้จังหวะนี้ก็ไม่ได้ขยับเหมือนเดิมครับ
นี่คือช่องว่างระหว่าง
อีกอย่างหนึ่งก็เวลาที่เราเข้าข้างหน้าเพื่อนๆเราสามารถรับ skill ของโมเลนได้ด้วยนะครับตอนนี้โมเลนมันค่อนข้างที่จะโหดมากนะ <laughs> ตอนแรกคนก็จะแบบ ไม่ค่อยโหดเลยนะครับโอ้โหหลังๆมานี่คนเล่นกันบึ้มบัมซัมเบ้นะฮะผมก็ว่ามันแรงตั้งแต่ ครั้งแรกที่ผมเล่นแล้วนะ
ความเวิ้งว้าง
ปึ๊บแต่ buff แดงมาคราวนี้ เราจะเข้าศัตรูง่ายขึ้นครับเพราะว่าเราจะมีตี slow ด้วย อ่ะถ้าจะเป็นสายมืดอะ ร่างมืดนะครับมันขึ้นบ้านค่อนข้างยากอาจจะต้องได้ป้อม สมมติว่าให้อาดูอินเข้าไปจังหวะหนึ่งก่อนผมจะอาจจะเล่นจังหวะสองแทนแต่ว่าเป็นตาม rank นะครับเราก็จะไม่ได้คุยไม่ได้พูดคุย solo rank นะ ไม่ได้พิมพ์อะไรมากมายเลยครับหรืออาจจะพิมพ์ก็ได้เพื่อนบอกแทงให้หน่อยนู่นนี่นั่นเข้าให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่นตามเกมไปเลยเพื่อนเล่นแบบไหนผมจะเล่นแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าผมอยากได้เลยเดี๋ยวผมก็พิมพ์เองนะฮะ ส่งเกมมันยังดีอยู่ดีเลยอะไม่ใช่ดีธรรมดาดีเลยนะครับ เรียกว่าชนะทุกเลนอะ เรียกว่าชนะทุกเลนนะครับ
การกลืนกินคือความปรารถนาแห่ง
เฮ้ย เพื่อนมูลาดโดน
เบื้องหลังเสาหลัก
โดน โดยที่เขาหลังอะเรียบร้อยเลย
ความขัดแย้ง
และนี่ครับ skill หนึ่งและ flicker ไปข้างหน้าปุ๊บกด ตัน ไม่ตรงไม่ตันแม่งละ
นี่
อันนี้คือช็อตที่ผมเห็นใน Pro League เขากด skill หนึ่งเข้าไปและ flicker ไปกลางวงกดสตรง stun ให้เรียบร้อยนะครับแต่ผมไม่ได้กดนะเออ พยายามดูวิธีการเล่นใน Pro League แล้วก็เอามา adapt กับใน rank ดูนะเพื่อนๆ
หยุดต่อต้านแล้วเจ้าจะเห็นความ
เปิดเข้าอย่างนี้ครับเอ็ทลาสแบบโดนชุดเดียวไม่ตายก็คือสวนยับครับแล้วปิดท้ายไปด้วยบลัดแบดนะครับ
หยุดต่อต้าน
เมื่อกี้ไม่ได้ stun ของอาร์ดูอินเราก็ไม่สามารถฆ่าได้เหมือนกันนะครับ นี่แล้วแม่งแบบเก่งกว่าคิวกอด โอเมนก็แบบตก meta ไปเลยครับ เป็น choice ในการโอเมนมันไม่ได้ตก meta เป็น choice นะครับว่ามันมันก็ยังพอพอเล่นได้มันก็เก่งของมันนะครับ แต่ก็มีอาจจะมีตัวที่เก่งกว่าอ่ามันตาม patch ไปนะของ RoV โอ้แม่งโหดมากอะ <laughs> ดาบสายฟ้าไกอาร์ standard สองชิ้นนี้ผมว่าไม่ก็ฮาร์ดโหดแล้วนะ
ไร้ซึ่งความกลัว
พระเจ้าจอร์ดอะมันยอดมาก เหลืออย่างเดียวนะครับก็คือการขึ้นบ้านนะตอนนี้ ผมก็ skill หนึ่งถ้าไม่ แล้วกูจะเข้ายังไงวะก็ต้องไปถวายชีวิตอยู่ดีนะครับ เพื่อนเมื่อกี้เราฟัน skill สองไปข้างบนอากาศอากาศนะครับก็โดนเหมือนกันนะ อาจจะขึ้นยากนะ เดี๋ยวลองเป็นร่างเทพดู ไฟหน้านะไฟหน้า ร่างมืดถ้าไม่มีตัวโป๊ก ข้างในเลยเขาไม่เจ็บเขาก็จะเคลียร์คงเคลียร์ creep เรียบร้อยแบบนี้นะครับแล้วก็เสียโอกาสขึ้นบ้านแล้วก็อาจจะไปแบบ สิบห้าทีแล้วก็โดนลัดก๊อตแล้วก็เพนะครับอาจจะแบบนี้นะ <laughs> แต่ถ้า creep เข้าปุ๊บผมซัดครับบอกเลย creep เข้าปุ๊บผมซัดครับมาจ้า ไปข้างหลังแบบนี้ แคนนอตพิทาเกตแล้วเสีย flicker เสียทุกอย่างครับ หมดแล้วจ้า ตัวนี้ไม่ไม่ทำก็ถอยได้เลยครับ เดี๋ยวมาฟาร์มแป๊บเดียวก็คือเลือดเต็มนะ และตี object แทนเพื่อนได้เลยอะ <laughs> โคตรน่าเกลียดอะ
ทำลายทุกสิ่ง
สะบัดปุ๊บแล้วก็กด skill หนึ่งครับจบ
ความปรารถนาคือความมืดที่
น่าเกลียดจริงพี่ชาย
เพื่อสร้างสิ่งใหม่ การกลืนกิน
ในเกมมันๆแน่เลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นร่างเทพนะครับ
ความมืด แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
ให้มันขึ้นบ้านอาจจะ ไล่ๆเขาออกไปหน่อยนะครับ
ดาบแห่งแสง
เช่นโดนโบเลน มองไม่เห็นเลือดหลอดเลือดครับ
แสงและเงาคือวัฏจักรนิรันดร์
ส่วนจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ เป็นสายแท้งเลยครับเราไม่ได้มีเจาะเกาะด้วย นี่การตีไวแล้วก็มายืนค้ำหน้าให้เพื่อน ขอลองแล้วกันกูไปแล้วเพื่อน ไม่ไหวแล้วตัน ดิบดิเจอร์โอ้โหตัน มันใบผม ฝากด้วยครับพี่ และหมาม่วงเราเข้าด้านบนครับไม่มีคนกันเพราะว่าเราเมื่อกี้เราเข้าไปหนึ่งสามหนึ่งสี่นะฮะ <laughs> ก็ไม่ไม่ได้การบ้านกันเลยก็ได้สามทางไปเรียบร้อยครับมูหลายเข้าไปสับ บินให้ห้าแล้ว แต่ว่าตอนนี้จบแล้ว เป็นสองแมตช์ที่ผมนั่งดูนะครับแล้วก็ดูวิธีการเล่นของเอสลาร์แล้วก็ดูไอเทม ไม่ทิ้งไม่ไม่ ไม่แหวกนะครับคล้ายๆกันมากเรื่องของไอเทมแล้วก็วิธีการเล่นนะก็น่าจะประมาณนี้เลยก็เอาไป adapt ในการลง rank กันนี่เป็นไอเทมสำหรับ Pro League ล่าสุดที่ผมนั่งดูเลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สองแค่ชิ้นแรกผมออกไกอาร์สแตนดาร์ดก็คือสู้กับมาจ้าได้แล้วแค่ขอให้เข้าถึงตัวแค่นั้นเลยนะครับเพื่อนๆ